สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า 368K นะครับ เราได้รับรถเมื่อวานแล้วก็ลงคลิปไปมีหลายท่านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็หนึ่งในคำถามนั้นก็คือ มีอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ครับพี่ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปหากันนะครับ ก็อันดับแรกเลย วันนี้เดินทางไม่ไกลมากนะครับสัก 200 กิโลเมตร ก็เริ่มต้นในการ reset trip โดยการเติมน้ำมันเต็มถังไปเลยนะครับ ที่ปั๊มสีเขียวนะครับ ทุกท่านน่าจะรู้กันดี ความเร็วที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 120 ยืนพื้นนะครับ ถ้าช่วงรถติดก็จะมี drop ลงมาบ้าง แล้วก็เส้นทางการไปสุพรรณบุรีในวันนี้นะครับรถติดอย่างมากเนื่องจากมีการทำทางนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วก็อาจจะ drop ลงหน่อย ก็พยายามจะใช้ความเร็วให้อยู่ในช่วงแบบการเดินทางให้ได้มากที่สุดนะครับ จะได้รู้ไปเลยว่าการใช้รถจริง ๆ มันมีอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกท่านเผื่อสนใจในรถโมเดลนี้นะครับ เติมเต็มแล้ว reset trip เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสุพรรณนะครับ มีหน้าสถานที่ท่องเที่ยวตรงไหนบ้างยังไงนะครับ ก็ความเร็วที่ใช้นะครับ ช่างแนะนำว่าไม่ควรเกิน 6,000 รอบนะครับในช่วง run-in นะครับ ก็ 6,000 รอบของเจ้า zontes 368K ตัวนี้จะอยู่ที่ 118 119 120 นะครับ ก็ถือว่าความเร็วโอเคเลยนะครับ บิดก็มาบิดก็มานะครับ บิดเป็นมาบิดเป็นมานะครับ สถานที่แรกที่เราจะไปกันนั่นก็คือสุที่วัดป่าเลไลนะครับ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แก่หลวงพ่อโต แห่งวัดป่าเลไลนะครับ นี่วันนี้เราไปสุพรรณกันจริงๆนะครับ เป็นการเดินทางจริง ๆ นะครับ สถานที่แรก ก็ระหว่างขับไปนะครับ ก็มีผู้คนให้ความสนใจ มองอาจจะมองว่ารถแปลกรถจีนไม่เคยเห็นรถรุ่นนี้มาก่อนหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมว่าสวยเลยทีเดียว ความร้อนหม้อน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 81 ถ้าเดินทางเร็วๆก็อยู่ที่ 78 นะครับ แล้วก็ถ้ามีรถข้างหน้าหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 81 ประมาณนี้นะครับ ลมยางก็ข้างหน้า 33 ข้างหลัง 36 นะครับ อุณหภูมิลมยางหน้าก็ประมาณ 50 ลมยางหลังก็ประมาณ 60 นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานที่ 2 ที่เราไปนะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับของบ้านโพตะวันออก วันนี้เราเดินทางจริงๆ ใช้จริง ๆ นะครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าเราได้ใช้รถ ไปในการท่องเที่ยวจริงๆวันนี้ ก็มีฝ่ารถติดซะเป็นส่วนใหญ่เลยวันนี้ แล้วก็สถานที่สุดท้ายนะครับ ถ้าไปสุพรรณบุรีแล้วต้องไปแวะสักการะ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ สวยมากๆนะเป็นศิลปะจีนจริงๆแล้วข้างในเป็น น่าจะพระอินทร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ และในทริปนี้นะครับก็ได้ทดลองชาร์จด้วยนะครับ ช่อง USB ที่ให้มาเป็นช่อง Fast Charge นะครับเป็น Quick Charge มันขึ้นว่า Quick Charge น่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 30 วัตต์นะครับ ก็จอดถ่ายรูปสักนิดนึง เพื่อยืนยันว่าเราไปมาจริงๆนะครับ อาจจะไม่มี รูประหว่างการเดินทางนะครับเนื่องจากผม ไม่มีอุปกรณ์ในการจับโทรศัพท์ แล้วก็ไม่มีกล้องถ่ายนะครับ โอเค แล้วเราก็ได้กลับมาถึง สมุทรปราการแล้วนะครับ ตรงนี้ที่พระประแดง เรามาลุ้นกันว่าอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่ เติมไปก็ลุ้นไปนะครับ หน้าจอบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 3.5 นะครับ 3.5 หรือ 3.3 เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันตรงหรือเปล่า เดินทางไป 210 กิโล เป็นเงินจำนวน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคเดินทางทั้งหมด 216 กิโลนะครับ เป็นเงิน 250 บาทนะครับ นี่นะครับ เต็มจริงๆนะ บอกให้ เด็กปั๊มเติมให้เต็มเลยใช้ทั้งหมด 250 บาท 7.668 นะครับ คิดเป็นอัตราสิ้นเปลือง 28.18 ลิตรนะครับ ประหยัดมากๆ